ทีเด็ดตุงเดียว ทีมฟุตบอลทีมเต็งวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ เข้ามาก็ฝากกด sub กดไลค์กดกระดิ่งด้วยทุกคนเป็นกำลังใจกัน ชอบทีมไหนก็ลองเม้นบอกกันได้นะครับ ฝากทุกคนด้วยครบจบทุกความมัน @24py ดูกว่าคลิปสนใจก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเลย วันนี้ก็เลือกมา 1 ทีมน่าเชียร์ เน้นย้ำนะ ตามสถิติเหตุผล ใช้ชอบตามนั้นไม่มั่นเฉยๆไป กดไลค์กันด้วยนะครับ อ่ะเริ่มเลยดีกว่าเนาะนะครับเอาคู่นี้แหละทุกคน ยูเวนตุส เล่นนอกบ้านโคเวตต่อ 0.5 ปป เจอกับ กาลาตาสลายนะฮะ โดยกาลาตาสลายนี่เป็นทีมที่ถ้าเจ้าบ้านนะ มีคาบ้านเจอยูนิยองแซงกิลูสของเบลเยียม ครั้งเดียว ฤดูกาลนี้เคยคาบ้านครั้งเดียวนะครับ เจอลิเวอร์พูลตบลิเวอร์พูลนะลิเวอร์พูลตอนนั้นก็เปรี้ยวระดับหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เสมอแอตมาดริดนะฮะไม่ธรรมดานะดูว่า ฟอร์มช่วงหลังก็ดูดีมีแพ้แมนซิตี้ ก็ไม่ได้แย่ใช่ปะ มาดูกันที่ยูเวนตุสกันบ้างดีกว่านะครับยูเวนตุสนี่ช่วงนี้นี่ไม่ชนะเลยนะ3เกมแพ้2เสมอ1เล่นนอกบ้าน2เกมล่าสุดแพ้รวดนะครับ5เกมนอกบ้าน ชนะเกมเดียวชนะปาม่า นอกบ้านรวมๆ ก็ไม่ได้ชนะเยอะนะตามใช่ไหม อะไรกันยุโรปมีเสมอโมนาโก ชนะโบโดกริมแพ้มาดริดแล้วก็เสมอเบียริว ก็ไม่เท่าไหร่นี่ใช่ป่ะ ถ้าถามผมผมว่ายูเวนตุสเก่งกว่าอยู่ละทุกคน ใครมองต่างก็แล้วแต่นะแต่ผมว่ายูเวนตุสเก่งกว่าอยู่ละ แต่ การที่คุณจะไปเล่นบ้านของ กาลาตาสลายแล้วก็ชนะได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะใคร ดูบอลก็รู้นะครับพวก โปรตุเกสไม่ใช่สิ ตุรกี ขออภัย พูดถึงยูเวนตุสนี่นึกถึงโรนัลโดโปรตุเกสนะฮะ <laughs> กาลาตาสลายเนี่ยตุรกี ซึ่งตุรกีเนี่ยมันเป็นลีกที่แบบมันเชียร์บอลดุดันนะทุกคนรู้กันอยู่เนาะใช่ไหม แล้วก็เจอยูเวนตุสเนี่ยต่อให้จะแบบ เก่งมาจากไหนก็ตามอะแต่มาเจอกาลาตาสลายที่แบบโอ้โหการเชียร์บอลโหดเหี้ยมแบบนี้ผมว่า มันยากนะมันยากที่จะแบบใจไม่สั่นนะเนาะตอนเล่น อ่ะเอาเป็นว่าวัดใจกันได้วัดใจกันได้ เล่นในบ้านกาลาตาสลายล่าสุด โอ้ตอนยูเวนตุสก็เก่งนะทุกคนแพ้ 1-0 นะครับ ปีนั้นเสมอ1แล้วก็แพ้1เอ้า แปลว่าตอนนี้กาลาตาสลายตอนนี้เก่งกว่าตอนนั้นนะ ยูเวนตุสณเวลานี้อ่อนกว่าตอนนั้นนะครับ วัดใจกันได้นะครับ มั่นก็ มั่นตามเหตุผลก็ตามนั้นครับกาลาตาสลายครับผม แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะลองวัดใจก็ไม่มีปัญหานะ ตุงเดียววันนี้ กาลาตาซารายนะครับมีลิ้นพันกันขออภัย แล้วก็ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กันด้วยแล้วก็ @2CPY ครบจบทุกความมันดูขวาคลิปนะครับ ทีมเด็ดชอบทีมไหนก็ลองเม้นบอกกันได้ ชอบทีมไหนครับทุกคน มาดริดไหม ดอร์ทมุนด์ปารีสลองบอกกันได้ ขอบคุณทุกคนคนในช่องนี้ลงทุนคืนนี้ขอมีกำไรให้ผมนะสวัสดีครับ